I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ 5 เหตุผลป้ายยาหงต้องล่าลาเวียจัดไปแล้วนะครับ2กองกลางแต่ลิเวอร์พูลดูไม่คิดถอนคันเร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับทำไปทำมาจะหันไปหาหนึ่งในโรงเรียนเตรียมหงแดงอย่างเซาแธมป์ตันเพื่อดูดพลังหนุ่มโรมิโอลาเวียสุทินแอนฟิลด์เรื่องของเรื่องคือเป้าหมายแรกเกฟเฟนตูรามแห่งนี้ต้นสังกัดค่อนข้างหวงแถมยังโดนโกงค่าตัวอีกนะฮะหลังจากที่มีบาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวละครรับมาประมูลค่าตัวด้วยดังนั้นน่าจะบอกผ่านไม่เอาเกฟเฟนตูรามแล้วหันมาเล่นละตัวโรมิโอลาเวียอย่างเต็มที่ซึ่งเว็บไซต์ This is Anfield ได้คัดให้เหตุผลนะครับที่สนับสนุนเลยว่าให้ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปควรซื้อโรมิโอลาเวียโดยมี 5 ข้อดังนี้นะครับ 1. พร้อมรับกองกลางตัวรับด้วยจิตสาธารณะ สาส่องดูเป้าหมายเสริมทัพของตำแหน่งกองกลางหงส์แดงลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ต้องบอกว่าลาเวียดูเป็นกองกลางเชิงรับโดยธรรมชาติที่สุด การได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลเข้ามานั้นมันไร้ข้อกังขาว่าการเสริมทัพในตำแหน่งเบอร์ 8 แต่หากจะเอาแบบ safe ๆหงส์แดงควรหาเบอร์ 6 มาเพิ่มอีกคนเพื่อคอยพิทักษ์กองหลังเอาไว้ อย่างท้ายซีซั่นก่อนผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปปรับระบบมาเล่น 3-2-2-3 จนกู้ทั้งฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันกลับมาได้แม้จะไม่ทันสำหรับการคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์วิเคราะห์ขุมกำลังในตำแหน่งคู่กองกลางเบอร์ 6 ขาประจำก็คือฟาร์มิโยกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบบมีสเตฟานบาเซติก ติโอโกอาคันตาล่าสลับกันใช้งาน เรียนตามตรงให้เห็นว่าภาพมันยังไม่พอหากเอาลาเวียมาเสริมทัพในแดนกลางตัวรับทางฝั่งซ้ายตามตำแหน่งธรรมชาติทั้งคอยกดดันฟาร์มิโยไม่ให้ฟอร์มหลุดไปอีกด้วย 2. วัยวุฒิใช้งานได้อีกยาวๆ ปัจจุบันนะครับลาเวียในวัย 19 ปีเท่านั้นมีทรงขึ้นไปเป็นแข้งหัวกะทิของวงการฟุตบอลและระบบของลิเวอร์พูลก็ดูเอื้อให้เด็กมันเติบโตอย่างที่ควรจะเป็น ฤดูกาลที่แล้วเขาพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้มีของต่อการต่อกรกับเหล่ากองกลางชั้นอ๋องระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ายอื่นได้อย่างถึงพริกถึงขิง แล้วศักยภาพล้วนแล้วแต่ล้นเหลือตรงนี้เองก็เข้าทางกุนซือแบบ JK วัยวุฒิปัจจุบันยังคงลดความกดดันจากแผ่นหลังว่าไม่ต้องรีบมีอิทธิพลหรือสอดแทรกชิงตัวหลักในทันทีทันใด สามารถค่อยๆก้าวหน้าไปพร้อมกับ2แข้งใหม่อย่างแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลพิจารณาสัญญาปัจจุบันของฟาบิโยเหลือถึงมิถุนายนปี 2026 นั่นหมายความว่าหงแดงสามารถปั้นเป็นตัวแทนของแข้งบราซิเลียนกรณีที่ว่ามีข้อเสนอก้อนโตเพื่อขอซื้อเขาออกจากทีมในช่วงสัมมนา 3. ผ่านงานพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ลาเวียนะครับผ่านการทดสอบงานในการลงสนามจริงๆให้กับเซาท์แฮมป์ตันมาตลอดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นับเป็นคุณสมบัติที่เด่นกว่าช้อยกองกลางตัวรับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเคเฟนตูราม ไรอันสกาเฟนแบร์กหรือเบกา อย่างที่เราเห็นกันมานักต่อนักและตัวอย่างมานักต่อนักมากแล้วผู้เล่นจากต่างลีกอาจเอาชื่อมาทิ้งอย่างลูกหนังแดนผู้ดีมากมายเมื่อเผชิญกับบอลบ้าพลังเน้นการเข้าปะทะแล้วตำแหน่งที่ลาเวียเล่นก็แทบไม่อนุญาตให้เกิดความผิดพลาดยิ่งเวลาดวลกับทีมใหญ่อีกแล้วด้วย มันจึงเสียของมากหากเด็กหนุ่มเปี่ยมศักยภาพต้องคลุกฝุ่นกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วยิ่งใกล้เปิดเทรนนิ่งแคมป์มากเท่าไหร่ชื่อของมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมก็น่าดูสนใจสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆ 4. สกัดการหวนผนึกกำลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ อีกหนึ่งเหตุผลประกอบกับเชิงบวกหากลิเวอร์พูลคว้าลาเวียมาได้ก็จะลดทอนความแข็งแกร่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งชิงดีชิงเด่นโดยตรงนั่นเพราะเรือใบสีฟ้ามีเงื่อนไขสามารถซื้อลาเวีย อดีตผลผลิตจากอะคาเดมี่ของตนเองกลับคืนต้นสังกัดแม่ได้ในราคา 40 ล้านปอนด์ภายในปี 2024 ดังนั้นหากหงส์แดงชิงลงมือตั้งแต่เนิ่นๆมันก็เหมือนกับยิงปืนในนัดเดียวได้นก2ตัวมองในมุมที่ซิตี้ในตำแหน่งกองกลางตัวรับยังไม่จำเป็นเสียทีเดียวเมื่อโรดี้ยังอยู่ และก็เพิ่งสอยมาเตโอโคโมซิตจากเชลซีหรือตัวสำรองอย่างคาลวินฟิลิปยังพร้อมใช้บริการ สู้เอาส่วนแบ่ง 20% จากราคาขายราเวียในราคา 50 ล้านปอนด์ของเซาท์แฮมป์ตันหรือคิดเป็น 10 ล้านปอนด์ก็ดูไม่ขี้เหร่ 5. ความเร้นแค้นโควต้าโฮมโกรเหตุผลประกอบสุดท้ายนะครับการได้ลาเวียเข้ามาจะช่วยให้ลิเวอร์พูลลดทอนปัญหาที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนั่นก็คือโควต้าโฮมโกรน เด็กหนุ่มในวัย 19 ปีจะไม่ต้องส่งรายชื่อขึ้นทะเบียนเป็น 25 แข้งของทีมชุดใหญ่แจ้งต่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษจนกว่าอายุครบ 22 ปี โดยเมื่อถึงตอนนั้นอีก 3 ปีข้างหน้าลาเวียก็ได้โควต้าโฮมโกรนทันทีเพราะเล่นฟุตบอลภายใต้ฝึกสอนของสโมสรสังกัดสมาคมฟุตบอลอังกฤษถึง 3 ซีซั่น ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลส่งผู้เล่นนอกโควต้าโฮมโกร ปริมๆเต็มเหยียด 17 คนมาตลอดทั้งซีซั่น 2023 ถึง 2024 เหนื่อยแน่เมื่อเจมส์มิลเนอร์และอเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนหมดสัญญาออกไปแล้ว ใช้ 8 ผู้เล่นโฮมโกรยิ่งเขียม นับถึงณตอนนี้ก็มีชัวร์ๆ4 คนด้วยกันโจโกเมส เทนต์ อเล็กซานเดอร์โน จอร์แดนเฮนสัน เคอร์ติส โจนขณะที่2คนยังลูกผีกู้ขนว่าจะย้ายออกจากตลาดหน้าร้อนนี้ก็คือเควินเคลเฮอร์และนาธานีเอลฟิลิป นั่นเท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะต้องหาแข้งซึ่งปลุกปั้นโดยสโมสรในเครือ FA ระหว่าง 2-4 รายเพื่อขึ้นทะเบียนนักเตะแกลลี่เคสลาเวียอาจจะไม่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ในระยะยาวเจ้าของผลงาน29 นัดในฤดูกาลที่แล้วทำได้1ประตูในเครื่องแบบนักบุญตอบโจทย์หากคิดจะลงทุนในตัวเด็กหนุ่มคนนี้ ช็อกเจมส์เพียร์จากเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเข้ามาเพิ่มอีกแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ขอบอกมาก่อนนะครับว่าข่าวนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่เรื่องจริงโดยใช้คำว่าอาจจะไม่เสริมทัพนะฮะ แน่นอนว่าโรเมโอ ลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันได้รับคำชื่นชมจากลิเวอร์พูลอย่างมากแต่เมื่อสิ่งต่างๆยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพวกเขาไม่ได้ไล่ตามนักเตะชาวเบลเยียมรายนี้หงแดงไม่เชื่อว่าพวกเขาจะมีช่องว่างให้เติมเต็มในตำแหน่งกองกลางณตอนนี้และพวกเขายังรู้สึกว่าค่าตัว 50 ล้านปอนด์นั้นสูงจนเกินความเป็นจริงมากดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะไม่ได้มองหามิดฟิลด์รายที่ 3 เว้นแต่ว่าคนใดคนหนึ่งภายในทีมจะย้ายออกไป รายงานจากเจมส์เพียร์ซ ก็หมายถึงว่าต้องขายผู้เล่นกองกลางออกซะก่อนนะครับอยู่ใน list รายชื่อก็มีเตโก้ อัลคันตาราแล้วก็ทางฝั่งของนักเตะที่คาดการณ์ว่าน่าจะย้ายออกอย่างเช่นแนทฟิลิปเพื่อนำเงินมาเสริมซื้อนั่นเองนะฮะ นี่เป็นข่าวจากเจมส์เพียร์ซล่าสุดเลยนะครับยังไม่ได้ confirm อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับต้องติดตามชมกันต่อไป ได้โซโบมาแล้วนี่หงพร้อมปล่อยติเอโกหงดังลิเวอร์พูลของพวกเราพร้อมปล่อยติเอโก อัลคันตาราจอมทัพชาวสเปนให้ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากการมาของโดมินิกโซบอสไลน์ เมลออนไลน์นะครับรายงานมาว่าแม้ติเอโกจะบอกปัดข้อเสนอทีมจากซาอุดิอาระเบียไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ลิเวอร์พูลก็พร้อมเปิดกว้างสำหรับทุกทีมที่ต้องการได้ตัวติเอโก อัลคันตาราไปสู้ศึกฤดูกาลใหม่ทีนี้ลิเวอร์พูลเองก็ได้รีบเร่งขายติเอโกออกจากทีมถ้าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมพวกเขาเองก็พร้อมพิจารณาเพื่อเปิดทางให้ดาวเตะในวัย 32 ปีได้ย้ายทีมสำหรับติโก้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเขาได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งและมีโอกาสได้ลงช่วยทีมไม่มากนักนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 5 กรกฎาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ